สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Enjoy Home เฟส 9 หลังที่ 2 แล้วนะครับ ไปเขาดาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างสนุกสนาน ที่บ้านเกิด บ้านหัวโคก ตำบลโนนแดง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา ฟังชื่อบ้านแล้วก็จะรู้ว่าไม่ธรรมดา <laughs> นะครับ ทีมงานเราสนุกสนานมากๆ สุดยอดนะครับ และแล้ววันเวลาก็เดินทางมาอย่างรวดเร็ว ช่วงอาทิตย์นี้ ถ้าใครที่ฟังไลฟ์อาจจะรู้สึกว่าเสียงของโค้ชเดี่ยวแหบๆบ้าง <laughs> เพราะเราส่งพลังเล่นเกมสนุกสนานกับทีมงานเราจนโอ้โหเสียงแหบแห้งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทีนี้เสียงอาจจะแหบๆบ้าง เพราะเราจัดเต็มในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เผลอแป๊บเดียวเดินทางมาถึงวันที่ 2 มกราคม 68 แล้วครับผม ใครที่ยังติดอยู่กับคำว่า 67 ใครที่ยังติดอยู่กับคำว่า 67 ต้องเปลี่ยนอย่างรวดเร็วแล้วนะ เพราะตอนนี้เรามา 68 แล้ว เรามา 68 แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหลังที่ 2 เฟส 9 นะฮะ หลังที่ 2 เฟส 9 ซึ่งเกือบที่จะเสร็จ 100% แล้ว ไฟโชว์มาแล้วในระดับหนึ่ง เปิดไฟโชว์ยามเย็นเริ่มแล้ว หลังที่ 2 จะคืบหน้ามากกว่าหลังที่ 1 นิดหน่อยนะครับทำเลดีมากๆนะครับ Enjoy Home Phase 9 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา 200 เมตร ซ้ายมือติดถนนลาดยาง ตรงข้ามกับเฟส 5 อยู่ติดกับเฟส 8 เฟสนี้มีเพียงแค่ 9 หลังเท่านั้น บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ 3 ห้องนอนแล้วเราเพิ่มเติมพิเศษให้หลังบ้านให้อีก ที่จอดรถสวยงามนะครับ พื้นที่หน้าบ้านเหลือเยอะ วันนี้ช่างเรามาทำงานวันแรก เย้ ช่างกระเบื้องมาก่อน ส่วนช่างทีมอื่นๆนะครับ ตามมาอีก 1-2 วัน แต่วันนี้เฟส 9 ของเราช่างเริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วของทีมงานลูกศิษย์เราของ FC ของท่านเจ้าของโครงการเดิน เริ่มงานกันหรือยังครับ ช่างเริ่มงานกันหรือยัง ช่างกลับสู่พื้นที่หรือยัง หรือเป็นยังไงกันบ้าง หน้างานเราต้องมีความชัดเจน มีกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน เราจะได้วางแผนถูก เราจะได้ตอบลูกค้าถูก เราจะได้ตอบแบงค์ถูก เราจะได้คุยกับประเมินถูกเนี่ย ถ้าถึงขั้นตอนที่ว่าจะต้องคุยกับประเมินเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแสดงว่ายื่นกู้แล้ว เร็วๆนี้ใกล้จะได้โอนแล้วอะไรประมาณนั้นใช่ไหม เดี๋ยวไปดูภาพรวมด้านหน้าโครงการนะครับ ทักทายทุกคนนะครับ เสียงดังฟังชัดไหมครับผม เสียงดังฟังชัดหรือเปล่าเป็นไงกันบ้าง เที่ยวปีใหม่ที่ไหนกันบ้างครับ สนุกสนานนะครับ อยากจะฝากนะ เมื่อถึงระยะเวลาเมื่อครบกำหนดเวลาที่ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้ว เราต้องรีบมา ทำตามความฝันตามเป้าหมายเราต่อไป อย่าไหล อย่าไหล อย่าเอื่อย อย่าไปเรื่อย จนไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่มีเวลาระยะเวลา ไม่เห็นคุณค่าของเวลาไม่เอา ต้องชัดเจนเลย ฉันจะหยุดถึงวันที่2ฉันจะเที่ยวถึงวันที่5ฉันจะเดินทางถึงวันที่3อะไรแล้วแต่ แล้ววันไหนเราจะเริ่มงาน เราจะเริ่มภารกิจของเรา อันนี้รวมถึงทั้งช่างผู้รับเหมาเจ้าของโครงการ หรือแม้แต่ใครที่ทำงานประจำอยู่ เจ้าของโครงการเจ้าของธุรกิจเขาจะมีความชัดเจนนะ ว่าเขาจะหยุดจริงจังพักผ่อนกี่วัน หลังจากนั้นต้องมาลุยธุรกิจต่อ หน้างานต้องรันวันไหนแล้ว ไม่ใช่ว่าแล้วแต่สะดวก แล้วแต่ช่างแล้วแต่ผู้รับเหมาไม่ใช่นะ เรื่องนี้สำคัญมันคือการ ชัดเจนมันคือการเห็นคุณค่าของเวลา รับรองครับ ปีนี้ผลลัพธ์คุณแตกต่างแน่นอน ถ้าคุณเห็นคุณค่าของเวลานะ ไม่ใช่อะไรก็ได้ เปลี่ยนใหม่โดยด่วนเราต้องมีความชัดเจน เหมือนผม ไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปเข้าดาว ผมเดินทางไปเช้าวันที่ 31เราเดินทางประมาณ1 ชั่วโมง เดินทางไปเช้าที่31ปุ๊บโอ้โหกิจกรรมเริ่มเลย เราพัก 31 แล้วก็วันที่1 2 คืน พอสายของวันที่2ตามกำหนดการตามเป้าหมาย ผมเดินทางกลับมาที่ขามทะเลสอ มาคุยกับช่างเรา มาคุยกับทีมงานเราวางแผนงาน เห็นความคืบหน้าของงานคุยกับประเมินคุยกับทีมงานอื่นๆแล้ว ชัดเจนในเรื่องของภารกิจในเรื่องของเวลา และผลลัพธ์ในชีวิตของปี 68 นี้คุณจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกต่าง แต่ถ้าเมื่อไรคุณยังรู้สึกว่ายังไงก็ได้ ยังไม่มีอะไรแน่นอนหรอก ฉันจะเดินทางไปตอนไหนยังไง ฉันก็ยังไม่รู้เลยกันแล้วแต่1 2 3 4ชีวิตไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง บอกไปเลย โอเคไหมครับ ช่างเรามาทำงานแล้ววันนี้มีงานอะไร งานกระเบื้อง <laughs> ช่างอื่นยังไม่มา ไปชมกันไปชมกัน ภายในเนี่ยเขาปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะ ภายใน อันนี้คือเฟสล่าสุดนะครับ คือเฟสใหม่ล่าสุดนะ ไม่ใช่เฟสนากลาง ไม่ใช่เฟสนาใหญ่ สูงเนินไม่ใช่นะ เรากลับมาที่ ขามทะเลสอครับ ขามทะเลสอเป็นหน้าน้ำของ Enjoy Home ของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดที่มองหาบ้านในเขตพื้นที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เชิญชมบ้านจริงของ Enjoy Home เฟส 9 ของเราได้ นะครับ สอบถามมาได้นะครับ 0933296737 0933296737 หรือว่า ID Line EJHome 909 เมื่อกี้ผมคุยอยู่ข้างในใช่ไหมเพราะว่าแบบประมาณว่าอยากได้แสงแบบสวยๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็เดินออกมา ตรงบริเวณเฉลียงหน้าบ้าน พื้นที่ เฉพาะที่ปลูกหญ้าเนี่ยน่าจะประมาณ 30 ตารางเมตรได้ นะพื้นที่ปลูกหญ้าเนี่ย จะอยู่ตรงข้าม Enjoy Home เฟส 5 เลยนะครับ Enjoy Home เฟส 9 ของเรา ปึ๊บเนี่ย จุดนี้เป็นพื้นที่ปลูกหญ้า นี่แหละครับวันนี้ช่างเรามาทำงาน วันแรกของปี 68 เฟส 9 มาปูกระเบื้องที่จอดรถ ช่างเรามาปูกระเบื้องที่จอดรถ เฉพาะที่จอดรถนี่ น่าจะ เท่าไหร่ดี 45 ตารางเมตรได้ไหม นะครับ ประมาณนั้นได้นะโอ้โห ได้ความลึก ความกว้างกำลังดีแต่ได้ความลึกเยอะมากๆเพราะที่แปลงนี้ลึก 21 เมตร 50 อันนี้เป็นหลังที่ 2 ของ Enjoy Home เฟส 9 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ เปิดไฟโชว์แล้วนะแต่บริเวณด้านหน้าเหลือหน่อยนึงบริเวณด้านหน้าเหลือหน่อยนึง ถนนภายในโครงการกว้าง 7 เมตร สาธารณูปโภคพร้อม จบเฟสนี้หมดเฟสนี้ทำเลแบบนี้หายากแล้วนะครับ แล้วราคานี้ไม่ได้แล้วนะของเราราคาเพียงแค่ 2.29 ล้านบาทเท่านั้น 3ห้องนอน2น้ำ นะครับห้องรับแขกกว้างๆจอดรถสบายๆอย่างนี้เลยจอดรถอย่างน้อยน่าจะได้ถ้ารวม สนามหญ้าด้วยน่าจะได้ประมาณ 3-4 คันได้นะ ตรงนี้2คันสบายๆราคา 2.29 ล้านบาทเท่านั้น เดี๋ยวทีมสีเรามา เพิ่มเติมต่อไปนะครับหลังปีใหม่นี้ ทีมงานสีทีมงานกระเบื้องกระจกอลูมิเนียมงานฝ้างานไฟของเรารันต่อเนื่อง หลังที่หนึ่ง มีลูกค้าจองแล้วนะครับหลังที่หนึ่ง เผื่อเจ้าของบ้านหรือว่าลูกค้าหลังที่หนึ่งดูอยู่ เหลืองานกระเบื้องบริเวณเฉลียงหน้าบ้านนิดนึงแล้วลงจอดรถ ก็ประมาณ 1-2 วัน นะครับ เข้าต่อเนื่องเลยนี่ หลังที่หนึ่งติดกับถนน สาธารณะด้านหน้าโครงการ เป็นถนนสาธารณะเดิมแต่ถนนภายในโครงการที่เรากันเพิ่มขึ้นมา7 เมตร หลังหนึ่งของเฟส 9 Enjoy Home เฟส 9 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครศรีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา200 เมตรซ้ายมือติดถนนลาดยางเฟสนี้มีเพียงแค่9หลังเท่านั้นนะครับจะเป็น9หลังที่ลึกตลอดแนวไปถึงนู่นเลยครับนู่น ยาวไปนู่นเลย อันนี้เฟส 5ที่เขา อยู่กันแล้วนะครับเนี่ย เฟส 5ที่เราโอนไปโอ้ต้องพักใหญ่แล้ว นะ ที่ก็อยู่กันแต่ว่าอยู่แบบเงียบสงบ นะครับ เป็นสัดส่วนชัดเจน โดยภาพรวมของสิ่งแวดล้อมเนี่ยดีมากๆนะครับเหมาะสมกับการอยู่อาศัยอย่างที่บอกถ้าหมดเฟสนี้ทำเลแบบนี้ก็หายากแล้วครับผม นะใครที่ทำงานในเขต โคกกวด ขามทะเลสอ นวนครนากลางสูงเนิน รวมถึงอำเภอเขตอำเภอเมืองเนี่ย มาอยู่โซนนี้เดินทางสะดวกสบายแน่นอน ก่อนหน้านี้ เส้นทางด้านหน้าคือถนนสาธารณะด้านหน้าที่ติดกับโครงการเราครับ จะผ่านไปหมู่บ้านอื่นรถไม่ได้เยอะอะไรมากมายและแล้ววันหนึ่ง Enjoy Home ก็มาสร้างความแตกต่าง <laughs> Enjoy Home มาสร้างความแตกต่าง Enjoy Home มาสร้างความแตกต่างสร้างความเจริญ พื้นที่ตรงนี้เปลี่ยนหมดเลย ถ้าท่านใดที่มีโอกาสได้มาเที่ยวขามทะเลสอมาเรียนรู้กันก่อนหน้านี้นี่คือจุดที่คือสถาบันท่านเจ้าของโครงการก่อนหน้านี้ คือสถานที่ออฟฟิศ ที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้กัน มาสัมมนาสดเรียนรู้กันแล้วก็พาไปชมแต่ละเฟสแต่ละเฟสในพื้นที่ที่เราจับจองหน้าน้ำอยู่เริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกนะครับตอนนี้เป็นเฟส 9ได้9หลัง เดี๋ยวออฟฟิศเราจะไปอยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับสถาบันสร้างเจ้าของโครงการออฟฟิศสำนักงานขาย สถานที่ที่แบ่งปันข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายเกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จากหนึ่งหลังแรก จะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามดูเลย ถมเรียบร้อยแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยเดี๋ยวไปชม บ้าน เฟส 9ซึ่งเป็นหลังที่2และเป็นหลังที่คืบหน้ามากที่สุด กันสักหน่อยว่าหน้าตาภายในเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กระเบื้องที่จอดรถ นะฮะ ปูกระเบื้องที่จอดรถให้จัดเต็มยาวมาจนถึงบริเวณเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้นะ ก่อนที่จะขึ้นบันไดเนี่ยปูกระเบื้องให้เช่นกัน แล้วก็เฉลียงหน้าบ้าน โดยภาพรวมก็ คล้ายๆกับ เฟส 2นาใหญ่ เฟส 2บ้านนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา แต่พื้นที่เฟส 9ขามทะเลสอจะได้มากกว่า ประตู เข้ามาก็จะเจอห้องรับแขกนะครับ ติดไฟสวยๆให้เลย รถผ่านตลอดครับเส้นนี้ ถนนสาธารณะด้านหน้า สะดวกสบายมากๆอยู่ใกล้ ตลาดสดขามทะเลสอ โรงพยาบาล โรงเรียน ส่วนราชการต่างๆออกไปประมาณ1 กิโลเมตรเจอครบทั้งหมดเลยปตท.เซเว่นร้านสะดวกซื้อโอ้โหเยอะแยะมากมายนะฮะ เข้ามาห้องนอนใหญ่ด้านหน้า ห้องนอนใหญ่ด้านหน้า ได้กลิ่นของความใหม่นะครับได้กลิ่นของความใหม่ ของ Enjoy Home ของเราบ้านใหม่กลิ่นความใหม่สดใส งานเนียนๆคุณภาพเลยนะครับผม เข้ามาก็จะเจอ ห้องนอนถัดไป โดยภาพรวม ห้องน้ำรวม เดี๋ยวจะพาไปดู จุดพิเศษ ของเฟส 9ของเรา อันนี้ห้องนึงนะครับด้วยความลึก จุดพิเศษของเฟส 9ของเราคือจุดตรงนี้ครับ นี่เลย คือพื้นที่ที่เราเพิ่มเติมให้ จัดเต็มให้ ความกว้างก็ 2.50 เมตร คูณประมาณ10 เมตรได้ จุดนี้เดี๋ยวจะปูกระเบื้องให้อีกนะครับปูกระเบื้องให้อีกแบบโอ้โหจัดเต็มได้สวยเลยเฉพาะต่อเติมหลังคา ระแนงต่างๆที่เป็นสัดส่วนมิดชิดปลอดภัยเนี่ย ก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะครับนี่ดูสิครับ เราทำให้แบบดีเลย ทำให้แบบดีเลย ลูกค้าหรือเจ้าของบ้านไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องลำบากใจไปหาช่างมาเพิ่มเติมต่อเติมอะไรแล้ว ทางโครงการให้ทางโครงการเราจัดเต็มให้เลย นะฮะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาถ้า เสียงแหบๆก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีเราเขาดาวแบบจัดหนักจัดเต็มเสียงหายกันเลยทีเดียวเนื่องจากเรามีกิจกรรมสนุกสนาน และผมก็เป็นผู้ดำเนินรายการ ทีมงานเราสนุกมากๆนะครับเรียกกรี๊ดกราดจนเสียงหายเลย <laughs> นะครับโอเค นี่ เพิ่มเติมตรงนี้ ให้แบบจัดเต็มดูสิครับ ใส่ทึบแบบนี้ก็สวยดีนะ ไม้ฝาหน้าหก บางเฟสถ้าสังเกตเห็นเราจะใส่ไม้ระแนงแล้วก็มีช่อง แต่มาเฟสนี้เราใส่แบบทึบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนดีเพราะเนื่องจากอยู่ ต่อเนื่องกับเฟส8ของเราเฟส8จัดสรรจิ๋วจำได้ไหมครับเฟส8จัดสรรจิ๋วของเรา ตรงนี้ครับงานปูกระเบื้องเนี่ย ก็เกินคุ้มแล้วครับ ถ้าเราไปหาช่างไปจ้างเองเพิ่มเติมเองนะเฉพาะงานตรงนี้ก็โอ้โห หลายบาทแล้วเนี่ย สามารถที่จะ เพิ่มเติมซิงค์ นะครับ หรือจะทำ ห้องเล็กๆเพิ่มเติมเก็บของ หรือจะวางโต๊ะทานข้าวก็ได้นะครับ เพราะเรากันไว้2 เมตร 50ปกติระยะห่างระยะล่นตามข้อกฎหมาย2 เมตรเนี่ยคือเหลือเฟือแล้วโล่งๆแล้วแต่ของเราจัดเต็มให้2 เมตร 50พิเศษให้ตรงนี้เลย บริเวณหลังบ้านนะครับเป็นจุดพิเศษของเฟส 9ของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดไฟโชว์วันแรก วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราเปิดไฟโชว์ เฟส 9วันแรกเปิดไฟโชว์แต่ก็ยังไม่ได้ เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะโชว์ได้ในระดับหนึ่ง เพราะเหลือ ไฟที่จอดรถ งาน ฝ้างานไฟงานสีลายนะกระปูกระเบื้องนะครับวันนี้ช่างเรามาทำงานวันแรก ของปีใหม่ 68ประมาณนี้ เฟสนี้เดินทางมาเพียงแค่3 นาที จากบ้านพักในสวนของผมเอง เดินทางมาเพียงแค่3 นาทีก็ถึงหน้างานแล้ว น่าอยู่มากๆนะครับ พื้นที่ดูพื้นที่เหลือ บริเวณ ตั้งแต่กำแพง ด้านหน้านะครับงานรั้วกำแพงด้านหน้าจนถึงตัวบ้านเนี่ย ประมาณ8 เมตรได้ ความลึกเหลือเฟือโล่งๆกว้างๆเลย ท่านใดที่ กำลัง เขาเรียกว่ามองหาบ้านอยู่ อยากที่จะมาอยู่ขามทะเลสอ เชิญชมบ้านจริงได้นะครับ Enjoy Home เฟส 9 ของเรายังมีบ้านว่างอยู่ แล้วก็เปิดให้จองแล้วนะครับผมหรือท่านใดติดปัญหาบูโลอะไรต่างๆเรามีทีมงาน ที่ปรึกษา นะครับ คอยแนะนำคอยพาเคลียร์เรื่องเคลียร์เอกสารต่างๆสอบถามได้แล้วทางโครงการเรา มี เขาเรียกอะไรล่ะมีการดูแลในระดับหนึ่งนี่ประมาณนั้นประมาณนั้น ถนนภายในโครงการ7 เมตร โอ้โห เข้าออกอย่างสะดวกสบายแน่นอน อันนี้เป็นถนนลาดยางด้านหน้าโครงการของเรา ที่มีรถผ่านสัญจรอย่างต่อเนื่องนะครับผม ถนนลาดยางด้านหน้าโครงการของเรา จากจุดนี้จนถึง ถนนเส้น2048ขามทะเลสอด่านขุนทดอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณ1 กิโลเมตร1 กิโลเมตรจะเป็นถนนเส้นระหว่างอำเภอ เส้น หมายเลข2048จากจุดนี้ก็ประมาณ1 กิโลเมตร จากจุดนี้ไปมิตรภาพน่าจะประมาณ5 กิโลเมตรโดยเฉลี่ยประมาณ5 กิโลเมตร นะครับ ภาพบรรยากาศ ยามเย็นๆเกือบที่จะ หัวค่ำนิดๆนะครับ ของ Enjoy Home เฟส 9 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาของเรา เป็นไงครับผมนี่หลังที่หนึ่ง หลังที่หนึ่งหลังที่สองที่เราเปิดไฟโชว์พาไปชมเมื่อกี้นี้ หลังนี้ก็จะเป็นเฟส 5นะครับ ฝากถึงท่านเจ้าของโครงการหรือคนที่ทำธุรกิจนะครับ นอกจากเราคุยเกี่ยวกับบ้านของเราแล้ว พาลูกค้าชมบ้านของเราแล้วแล้วฝากถึงเจ้าของโครงการหรือคนที่ทำธุรกิจ กาดอกจันไว้ให้เคล็ดลับ VIP ของปี 68 เราจะต้องเป็นคนแรกที่นำเสนอสินค้าของเราเอง ผมมายืนอยู่ตรงนี้ มีรถผ่านไปมานะครับแต่ต้องปลอดภัยด้วยนะต้องดูจุดที่ปลอดภัยด้วยนะไม่ใช่ไป ใกล้ถนนหนทางอะไรมากมายขนาดนั้น ผมมายืนจุดนี้ด้านหน้าโครงการเฟส 9มีรถผ่านสัญจรไปมาตลอด ทำให้ ลูกค้าเห็นเรามากขึ้นครับ มันทำให้ลูกค้าเห็นเรามากขึ้น นะครับเกิดการเข้าถึงมากขึ้นเกิดการพูดต่อบอกต่อมากขึ้นและมีผลกับการขายโดยตรง เราจะต้องเป็นคนแรกที่นำเสนอสินค้าของเราเอง โอเคไหม ขีดเส้นใต้ไว้เลย อย่ารอคนอื่นเป็นอันขาด นอกจากเราจะได้ พาลูกค้าชมบ้านแล้วนำเสนอบ้านแล้วเรายังสร้างการรับรู้ นะครับสร้างการมองเห็นให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วย ให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วย สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1ปี100 ล้าน ตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase 9 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพาทุกท่านเยี่ยมชมบ้านสวยๆ ที่ เกือบที่จะเสร็จแล้ว <laughs> นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วประมาณนั้นอันนี้หลังที่2หลังที่1ก็เหลือที่จอดรถเหลืองานกระเบื้องงานกระจกอลูมิเนียม หลังที่2คืบหน้า มากกว่าหลังที่1แล้วก็3 4ต่อไป ประมาณนั้น โอเคมุมนี้สวยดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และในส่วนของการ พัฒนาสร้างบ้านขายในส่วนของการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรก ปีนี้ ต้องเจอกันมากขึ้นเจอกันบ่อยขึ้นเจอกันมากกว่าเดิมแน่นอน ท่านใดที่ กำลังวางแผนกำลังคิดกำลังหาหนทางอยู่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดี นึกไม่ออกไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงทุนก็ไม่ค่อยสะดวก นะครับข้อมูลความรู้ก็ยังไม่มีหลายๆอย่าง สามารถที่จะติดตาม เรียนรู้หาข้อมูลไปด้วยกันได้ในเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1ปี100 ล้าน ปีนี้เราจะเจอกันมากขึ้นบ่อยขึ้น มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันมากขึ้น โอเคนะครับอันนี้เฟส9นะนี่เฟส9สวัสดีครับคุณกฤษดาขอบคุณมากครับ รวยๆปังๆนะครับผมรวยๆปังๆเลย ตอนนี้ที่นะ นาใหญ่วิวนะก็เหลือหนึ่งหลังนะนาใหญ่วิวของเรา8หลังก็เหลือหนึ่งหลัง นะครับ เรารอโอนอีกหนึ่งหลังแล้วก็เหลืออีกหนึ่งหลังก็คือปิดเฟส นะครับแล้วก็มาเฟส9ขามทะเลสอแล้วก็เฟส10ต่อเนื่อง coming soon แล้วก็มีจ็อบพิเศษที่บ้านวังหิน ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาหนึ่งหลัง เป็นจ็อบพิเศษ เป็นการรับจ็อบพิเศษหลังเดียว 86 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 น้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก หลังใหญ่มากๆ วันนี้ผมก็ไปเที่ยวมานะครับเดี๋ยวจะพาไปชมในโอกาสต่อๆไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะเป็นจ็อบพิเศษ 86 ตารางวา ใครผ่านไปผ่านมาก็บอกโอ้โหหลังใหญ่สวยงามมากๆอยากได้อยากได้ นะครับรอเจ้าของบ้านตัวจริงอีกนิดนึงในส่วนนั้นคือเพิ่งเริ่มงานเพิ่งเริ่ม ก็ยังไม่ได้อะไรมากมายโอเคเป็นจ็อบเล็กๆน้อยๆที่เราอยากที่จะแบ่งปันว่าที่หนึ่งแปลงหนึ่งล็อก ก็สามารถจัดได้และไม่ต้องกังวลเรื่องราคาประเมิน โอเคนะ เปิดไฟโชว์ วันแรก ของปีใหม่เปิดไฟโชว์วันแรกของปีใหม่เฟส 9นะทุกอย่างต้องมีการ เริ่มต้นต้องมีครั้งแรกเกิดขึ้น นี่เปิดไฟโชว์ สวยๆงานคุณภาพ ดูแลตลอดชีพ ลูกค้าที่ซื้อบ้านจาก Enjoy Home ของเราอย่างที่บอกดูแลกันตลอดชีพฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อๆไปในไลฟ์ต่อๆไปคอนเทนต์ต่อๆไป เราจะต้องนำเสนอสินค้าและบริการของเราก่อน ช่างมาทำงานวันแรก ขอขอบคุณมากๆนะครับ เราจะต้องมี เป้าหมายมีระยะเวลาที่ชัดเจน ในการเดินทางไปสู่ความฝันของตัวเอง ที่ผมคุยไว้ตั้งแต่ต้นไลฟ์นะตั้งแต่ต้นไลฟ์ เราไปเที่ยวกี่วัน เราพักผ่อนกี่วันเราจะไปไหนต่อเราจะทำอะไรต่อแล้วเราจะกลับมาเริ่ม ทำตามเป้าหมายทำตามความฝันของเราในวันไหน ไม่ใช่ไป5วัน7วันนะครับก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะกลับมาวันไหนอันนี้คือ ฝากสำหรับทุกๆคนเลยนะฝากสำหรับทุกๆคนเลย ไม่งั้นชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเวลา คนที่สำเร็จทุกๆคนเขาให้ความสำคัญกับเวลาแบบสุดๆแบบมากๆแล้วเขาชัดเจนว่าเขา พักผ่อนกี่วันวันไหนเขาจะกลับมาแล้วเขาก็กลับมาแล้วก็ลุยกันต่อไป อย่าไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมคนเดียว ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายขอบคุณคุณกฤษดาและก็ทีมงานทุกท่านนะครับ